มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุตุเตือนฉบับที่ แปด พายุดีเปรสชันขึ้นฝั่งวันนี้ เตือนไทยรับมือค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะ จะมีผลกระทบจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่ แปด ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกห้า เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า พายุไซโคลน อาสนี บริเวณทะเลอันดามันตอนบนได้เคลื่อนอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะคะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดห้า องศาเหนือ ลองติจูด เก้าสิบสี่จุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้นะคะกำลังจะเคลื่อนเข้าไปทางทิศเหนือด้วยความเร็วประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาในวันนี้ค่ะ ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นนะคะ ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และฝนที่ตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยนะคะ จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า ค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ